Every rebirth is a transformation.
ความรุนแรงให้กำเนิดความรุนแรง สงครามให้กำเนิดสงคราม ในเอเทนอร์ ดินแดนที่มีสงครามและความขัดแย้งอยู่ทุกหนแห่ง มีปัญญาประดิษฐ์ผู้หนึ่งที่มีความคิดในการหยุดสงครามทั้งมวล จริงๆ Omega เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่มีคนขอให้พวกเราทำวิดีโอออกมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยครับ แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าเนื้อเรื่องของเขานั้นไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ เป็นฤกษ์งามยามดีครับที่ตอนนี้พี่หุ่นยนต์กระป๋องของเราได้รับการ revamp เป็นที่เรียบร้อย ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันกับ Omega The Sentient Mech Omega คือชื่อของปัญญาประดิษฐ์สุดทรงภูมิ เขาถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นผู้หยุดสงคราม และด้วยทักษะการต่อสู้ พร้อมกับความสามารถในการรักษาร่างกาย Omega จึงทำหน้าที่ของเขาได้เป็นอย่างดี แต่ความแข็งแกร่งของเขาก็มิอาจสู้กับปีศาจนับแสนได้ เขาชูอาวุธปลายแหลมของเขาขึ้นสู่ฟากฟ้า พร้อมตะโกนด้วยเสียงอันดังก้อง เป็นเครื่องหมายของความกล้าหาญและเจตนารมณ์ที่แน่ชัดก่อนที่สิ่งเหล่านั้นจะจบลง เสียงเครื่องจักรในตัวของ Omega ค่อยๆเงียบสงัด ดวงตาที่เปล่งแสงสีเหลืองค่อยๆจางลง ร่างที่แน่นิ่งของเขาถูกกลบฝังไปด้วยเศษอาวุธและชุดเกราะ ตำนานนี้ถูกเล่าขานมาเป็นระยะเวลานาน จนในท้ายที่สุด นักโบราณคดีก็ได้ขุดซากของเขาขึ้นมา ปัญญาประดิษฐ์ปริศนาจากอดีตกาล ผู้เผาผลาญสงครามให้หมดสิ้น ได้หวนคืนสู่โลกใบนี้
My shield can stop everything.
และเรื่องราวทั้งหมดที่กล่าวมาจะเป็นการเล่าถึงสุดยอดหุ่นยนต์ผู้มีความคิดในการหยุดสงคราม เป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสั้นมากเลยทีเดียว ต่อมาเรามาลองพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจของพี่ Omega กันบ้างครับ ขอขึ้นคำว่าทฤษฎีผีเผือกไว้ที่มุมล่างซ้ายเช่นเดิมครับ ก่อนจะเริ่มพูดถึงฮีโร่ตัวไหนๆ มันเป็นธรรมเนียมของช่องผมไปแล้วครับ ที่มันจะต้องพูดถึงเรื่องราวของชื่อตัวละครนั้นกันก่อนคำว่า Omega มีความหมายตรงตัวว่าสิ้นสุด จบสิ้น บริบูรณ์ เหตุผลที่ได้ชื่อนี้ เพราะ Omega เป็นหุ่นยนต์ที่ถูกออกแบบมาให้เป็นผู้หยุดสงครามทั้งมวลโดยเฉพาะครับ เรื่องที่น่าสนใจต่อมาเนี่ยคือเรื่องพลังของ Omega ในเนื้อเรื่องใหม่นี้แทบไม่มีอะไรจะบอกถึงพลังของพี่แกเลย ดังนั้นทางเราจึงคิดว่า Omega อาจจะมีความสามารถที่มากกว่า Omega ตัวเก่าก่อนที่จะ revamp ครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นก็ต้องขอเล่าถึง Omega ตัวเก่ากันก่อนนะครับ สำหรับเนื้อเรื่องของ Omega ตัวเก่าจะสรุปได้ว่า Omega คือหุ่นเครื่องจักรปริศนาที่ถูกสร้างขึ้นมา โดยมีจุดประสงค์เพื่อหยุดสงคราม โดยหุ่นยนต์ตัวนี้มีความสามารถที่จะทำลายอาวุธได้ทุกชนิด และแน่นอนว่าวัสดุทุกชิ้นของเขาก็สามารถต้านทานอาวุธได้ทุกชนิดเช่นกัน อีกทั้งยังมีพลังบางอย่างที่ช่วยซ่อมแซมตัวเองได้อย่างน่าเหลือเชื่อ เหตุนี้เองที่ทำให้ Omega เป็นหุ่นยนต์ที่ได้รับการยกย่องทั้งฝ่ายมนุษย์และทวยเทพ แต่ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยขนาดนี้ จึงทำให้เกิดข้อสงสัยครับ ว่าแท้จริงแล้ว Omega มีต้นกำเนิดมาจากที่ไหน ต้องบอกก่อนว่าเรื่องราวของ Omega นั้นถูกเล่าขานมาเป็นระยะเวลานาน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเหล่านักปราชญ์แห่งเวดาที่พูดถึง Omega ครับ จนมีคนเคยกล่าวไว้เลยครับว่าการกำเนิดขึ้นของ Omega นำมาซึ่งความหวังแห่ง Temple of Light จึงสันนิษฐานได้ว่า Omega ถูกสร้างขึ้นมาโดยคนของวิหารเมื่อแสนนานมาแล้ว แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ Omega พ่ายแพ้ แล้วหายไปจากประวัติศาสตร์เป็นเวลานาน ก่อนจะกลับมาอีกครั้งในยุคที่มีความมืดเข้าปกคลุม หลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่า Omega จะไม่ชอบใจในการรับใช้วิหารมากนัก สังเกตได้จากคำพูดของเขา
I no longer fight for Veda, but for myself. Does Veda truly serve the light? I was once Veda's sword, but I am unsure I was pointed at evil.
แต่สิ่งที่พิเศษจริงๆของ Omega คือหลังจากที่ได้รับการ revamp แล้วเนี่ย นอกจากโมเดล skin และ Ability ที่ถูกเปลี่ยนแล้ว ยังมีประโยคพูดที่เปลี่ยนไปด้วย และดูเหมือนว่า Omega จะมีสายสัมพันธ์บางอย่างกับฮีโร่อีกหนึ่งคน นามว่าโมเรน สังเกตได้จากประโยคพูดของ Omega ที่พูดกับโมเรนครับ
If I could, I would rather not hurt you, Morin. Hello, Morin. You can give me a routine checkup when we are finished here. Morin told me to take good care of this body.
ซึ่งจากประโยคเหล่านี้จะทำให้เรารู้ว่าโมเรนและ Omega มีความสนิทสนมกันเป็นอย่างมาก หรือไม่ก็เป็นโมเรนนี่แหละที่เป็นคนซ่อมแซม Omega และทำให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมทั้งเปลี่ยนโปรแกรมให้ Omega แทนที่จะต่อสู้ตามคำสั่งเหมือนในอดีต ก็สามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระได้ในปัจจุบัน
Morin, thank you for ending my sins.
เรื่องที่น่าสนใจและน่าค้นหาคำตอบจริงๆ คือเรื่องที่แม้แต่ Omega เองก็ยังไม่รู้ครับ สังเกตจากประโยคนี้ของเขา
It will take a long time to find the answers I seek.
ซึ่งความหมายของประโยคนี้อาจจะสื่อว่า Omega ต้องการจะหยุดสงครามทั้งหมดเป็นเจตนารมณ์สูงสุดของเขา หรือถ้าหากความหมายมันไม่ใช่อย่างนั้นล่ะ เป็นไปได้ไหมว่าที่ Omega กำลังตามหาความจริงของอะไรสักอย่าง เพราะอย่างที่บอกไปว่า Omega เคยเป็นผู้รับใช้ของเวดา หรือว่าพี่หุ่นยนต์ตนนี้กำลังหาความลับของวิหาร ที่เราเองคนเล่นก็ยังไม่รู้เช่นกัน เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ ทีนี้เราลองมาพูดถึงวิธีการและเหตุผลของการ revamp Omega กันครับ ว่าทำไมทีมงานผู้พัฒนาจึงตัดสินใจที่จะ revamp พี่หุ่นกระป๋องตัวนี้ให้เป็นหุ่นยนต์สุดหล่อเท่ในปัจจุบัน สำหรับเกม League of Legends หรือว่าเกม แอล โอ แอล เนี่ยเราจะใช้คำว่า rework นะครับผม แต่สำหรับเกม RoV เราจะใช้คำว่า revamp ซึ่งมีความหมายว่าการตัดแปะนะครับ สำหรับ Omega นั้นก็เป็นฮีโร่ตัวที่ เก้า ของเกม ซึ่งถือว่าอยู่กับคนเล่นอย่างเราๆมานานมากๆ ทางผู้พัฒนาจึงต้องการที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงโมเดลของฮีโร่ในยุคแรกๆ ให้มีความทันสมัยและเข้ากับโลกของอาเทนอร์มากยิ่งขึ้น Omega เองก็เป็นหนึ่งในฮีโร่ที่โชคดีเหล่านั้น โดยการที่ทีมพัฒนามองว่า Omega มีลักษณะที่เป็นการพูดแบบหุ่นยนต์มากเกินไป ก็พี่แกเป็นหุ่นยนต์อะเนาะ แต่พวกเขาต้องการใส่ความเป็นมนุษย์ลงไปในน้ำเสียงของ Omega ที่เปล่งออกมา ในส่วนของการออกแบบโมเดลนั้น Omega ตัวเก่าจะมีความเป็นกลไกมากกว่า และดูเป็นหุ่นยนต์ขุดเจาะมากกว่าจะเป็นหุ่นยนต์รบ ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มที่จะออกแบบ Omega ให้เป็นเหมือนกับอัศวินในยุคกลาง ที่สวมเกราะพร้อมกับถืออาวุธที่คล้ายกับฉมวก ซึ่งทำให้ Omega ดูกระทัดรัดขึ้น แตกต่างจากตัวเก่าที่ดูเทอะทะ ในส่วนของจุดเด่นของ Omega ผู้ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ผู้พิทักษ์นั้น พวกเขาต้องการออกแบบโล่ให้ดูกระชับและดูแข็งแกร่ง ปกป้องสหายร่วมรบได้จริง Omega เวอร์ชันใหม่จึงถูกออกแบบมาให้มีโล่พับเก็บเป็นผ้าคลุม ซึ่งสามารถกางออกมาหมุนรอบตัวเองได้ แล้วก็หากสังเกตดูดีๆ โล่นั้นจะเปล่งแสงสีเหลือง ที่ก็น่าจะเป็นพลังเวทมนต์ของเวดา โล่ของ Omega จึงไร้เทียมทานมากๆ แต่ในขณะเดียวกัน ผู้พัฒนาก็ยังออกแบบให้ Omega มีลักษณะคล้ายกับนักบวชในนิกายเซน จากการที่มีผ้าคลุมบริเวณศีรษะจนถึงอก ทั้งนี้ก็เพื่อให้ Omega เป็น character ที่ดูสุขุมและมีสมาธิ เป็นการผสมผสานกันที่ลงตัวระหว่างนักรบและนักบวช สำหรับ character ที่ใช้วิธีนี้ในการออกแบบก็มีอยู่หลายตัวเลยนะครับ ตัวอย่างก็เช่นบ่าวเอ็นเป็นต้น นอกจากประโยคพูดและการออกแบบโมเดลแล้ว splash art ของ Omega ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน โดยทางเราจะขอพูดถึงส่วนที่น่าสนใจน้อยๆ ไปถึงส่วนที่น่าสนใจชิบหายนะครับ ส่วนแรกคือส่วนที่ Omega นั่งอยู่ครับ จะสังเกตว่าที่ข้างซ้ายของภาพ จะมีน้องกระต่ายตัวสีขาวนั่งมองพี่ Omega อยู่ ซึ่งดูแล้วกระต่ายตัวนี้น่าจะมีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนกับกระต่ายทั่วไป สถานที่ที่สิงสาราสัตว์มันแปลกประหลาดที่สุด แน่นอนว่าต้องเป็นที่อัฟทาหรือ Forest of Shadow ดังนั้นคำถามที่ว่าปัจจุบันพี่ Omega ของเราอยู่ที่ไหน ก็อาจจะได้คำตอบแล้วครับว่าอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งของอัฟทา ในส่วนที่สองที่น่าสนใจคือดวงตาและแขนของพี่ Omega ที่พี่แกกำลังเอาผ้ามาพันอยู่ จากจุดนี้อาจจะแปลว่า Omega เนื้อเรื่องใหม่นี้ ไม่ได้มีพลังฟื้นฟูตัวเองเหมือนกับเนื้อเรื่องเก่า เพราะถ้าเขาสามารถรักษาตัวเองได้ รอยแตกที่ตาก็สามารถกลับมาเป็นแบบเดิมได้ โดยที่ไม่ต้องให้โมเรนมาช่วยซ่อมครับ ในส่วนที่สามนั้น หากเรามองไปยังผ้าคลุมของ Omega เราจะเห็นกับสัญลักษณ์ที่เป็นวงกลมสีทอง แน่นอนครับว่าสัญลักษณ์นี้เป็นศิลปะแบบชาวเวดาที่พวกเขาน่าจะใส่ให้ตอนสร้าง Omega สำเร็จ และส่วนสุดท้ายที่น่าสนใจชิบหายในภาพนี้คือกุญแจครับ ตอนนี้แทบจะไม่มีอะไรที่เป็นเบาะแสหรือความเป็นไปได้ที่เกี่ยวกับกุญแจดอกนี้เลยครับ สิ่งที่ทางเราพอจะเอามาตั้งข้อสันนิษฐานได้ คือประโยคพูดของ Omega ที่เราเพิ่งเล่าไปครับ
It will take a long time to find the answers I seek.
ซึ่งไอ้เต้ากุญแจดอกนี้เนี่ยมันมีปริศนาอะไรซ่อนอยู่ ก็ต้องรอให้เนื้อเรื่องเปิดเผยออกมาในอนาคตแล้วครับ ต่อมาเรามาลองฟังชื่อสกิลของ Omega กันครับ ว่าจะมีส่วนไหนโยงไปหาเนื้อเรื่องได้บ้าง เริ่มที่ Passive Surviving Memory ความทรงจำที่คงอยู่ แค่สกิลติดตัวก็น่าสนใจมากแล้วครับ ไอ้คำว่าความทรงจำที่คงอยู่ มันมีความหมายถึงอดีตของ Omega ที่ตัวเขารับใช้ทางวิหาร เราจึงได้รู้ว่าเวทมนต์ที่ Omega ใช้ต่อสู้คือเวทมนต์แห่งแสง ซึ่งหลงเหลือมาจากความทรงจำของเขานั่นเอง สกิล Vanguard Mode โหมดประจันบาน สกิลนี้น่าจะสื่อถึงระบบหนึ่งของ Omega ที่จะเป็นการเปิดโหมดต่อสู้ขั้นสุดยอดในตัวเขา สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ทำให้ Omega ดุดันในสนามรบ และสามารถยุติสงครามครั้งนั้นลงไปได้ สกิล Sacred Technology เทคโนโลยีศักดิ์สิทธิ์ จะเป็นการปล่อยเครื่องรวบรวมพลังงานออกมาหมุนรอบตัวเอง แน่นอนครับ พลังงานนี้คือพลังงานที่เกิดจากเวทมนต์แห่งแสงของเวดา และ Ultimate ของ Omega Sacred Field สนามเกรียงไกร สกิลนี้น่าจะทำให้เรารู้ครับ ว่าที่มันเป็นแง่งๆข้างหลังของ Omega สามารถกางออกมาเป็นโล่ได้ ซึ่งก็น่าจะเป็นโล่ที่แข็งแกร่งอยู่พอสมควร พร้อมที่จะปกป้องเพื่อนร่วมสนามรบ และกระแทกหน้าศัตรูทุกคนที่เข้ามาใกล้ ปัจจุบัน Omega มี skin อยู่ทั้งหมด สอง skin skin ปกติ Omega The Sentient Mech Omega กลไกมีชีวิต และ skin Real Steel ซึ่งเป็น skin สุดเท่ของ Omega ที่เป็นหุ่นยนต์รบสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารฝ่ายไหนก็ไม่รู้ใครอ่านออกก็ช่วยหน่อยนะครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Omega ที่ทางเรารวบรวมข้อมูลมาได้ สำหรับใครที่อยากเพิ่มเติมข้อมูลหรืออยากแสดงความคิดเห็นต่างๆ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นตามอัธยาศัย ส่วนใครที่อยากได้เนื้อเรื่องของฮีโร่ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แต่ช่วงนี้ทางทีมงานกำลังพยายามที่จะเอาฮีโร่ตัวเก่าๆที่คนขอกันมาเนี่ยมาทำเป็นวิดีโออยู่นะครับ เพราะเราใส่ใจเนื้อเรื่องเหมือนกับคุณ INTHEYO Studio จึงอยู่ได้เพราะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ